ก็เนี่ย เนยอ่ะ เนยอัน กระเทียม เมนมาปอ ตัดกระเทียมสดใส่ด้วยแฮม สุดยอดโอ้ อบสดๆใหม่ๆเจ้า นมมา นมสด เก้าสิบเก้าเซนต์อย่างนี้ นมสด ลิตรหนึ่งสี่สิบบาทกับถึง สามสิบห้า วันนี้กินพิซซ่าวันพุธจะกินปลาเจ้า ลำ อืม ลูกคนแก่อบให้กิน พอดีเลยอ่ะมาไม่ อืม อืม หนุ่มคอด้วยขนาด ถ้าอบไม่ล่ำนะ ถ้าแป้งมันมันนิ่มนะถ้ามันไม่ล่ำอ่ะ มันชอบบาดปากบาดบาดทางในลิ้นอ่ะ แล้วมันยังเขามันปากทางในเขาเป็นแผลเนี่ยไอ้พวกแป้งเนี่ย แต่ถ้ามันนุ่มอ่ะมันจะมาบาด มันจะมาบาดเนื้อเขา อืม แบบ อืม แซ่บกระดอกกระเดียด ยี่ห้อนี้ดังเลย ยี่ห้อนี้ดังในเยอรมันเลยนี่นะ มันลดราคาแต่จะไปซื้อมา จะเนี่ยผัวมันเนี่ย